สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาก็ เปิดน้ำใส่ผักมะเขือเปาะหลังบ้านนะครับ แล้วก็เสร็จจากตรงนี้ก็เปิดน้ำใส่ สวนพริกหลังบ้านเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เข้าไร่นะครับ ในแต่ละวันนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางวันก็เก็บมะเขือส่งตลาดนะครับ กลับมาก็มานอนพักผ่อน ค่ำๆหน่อยก็ออกงานต่อนะครับ ถ้าวันไหนถ้าไม่ได้เก็บผัก ก็จะไปเปิดน้ำใส่ผัก นะครับ ตัดหญ้าบ้างพ่น ฮอร์โมนบ้างนะครับ งานเยอะแยะนะครับ แต่เราก็มีความสุขในสิ่งที่เราทำนะครับ เพราะว่ามันเป็น ของเราเองเราไม่ต้องไป ทำงานแข่งกับเวลาอย่างที่สมัยเมื่อก่อนที่เราไปทำงานก่อสร้างเอ่ยทำงานโรงงานเอ่ยนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็มีความสุขของเรานะครับ เราก็ไม่ได้มีหนี้สินอะไรนะครับ เราหลุดจากโคจรตรงนั้นไปแล้วนะครับ ผม งานก็ทำนะครับ เวลาเขาไปทำ ก่อสร้างที่วัดเราก็ไปช่วยเขาบ้าง เวลาเราว่างนะครับ ถ้าเราไม่ว่างเราก็ ส่งตัวแทนไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผม ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของ น้านาย ชาแนลด้วยนะครับผมสวัสดีครับ